เฮ้ย นี่เราอยู่ที่ไหนกันเนี่ย แปลก ประหลาด เหมือนเราต้องเข้าไปที่ไหนสักที่หนึ่ง แต่ไม่รู้ไงว่าเราต้องไปที่ไหน ไม่สามารถคาดเดาอะไรได้ มันยากยิ่ง ยากมาก เฮ้ย นี่มันอะไรกันเนี่ย เฮ้ย นี่ <coughs> เราอยู่ที่ไหนกันเนี่ย ไม่รู้เหมือนกัน แล้วเธอมาได้ไง ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ชุดเหมือนกันเลย หืมแกมาลอกเลียนแบบชุดกำนันฉันไม่ได้หรอกนะ เหมือนเราต้องเอาชีวิตรอด โอ้เสียงเพลงเหมือนระนาดเอกเลย เฮ้ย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 ที่ไหน นี่ มีวิธีการเปิดได้ไหมฮะมีเหรอ เฮ้ย เราต้องไปเรื่อยๆสินะ มันมีอะไรบ้าง มาเร็วเพื่อน มันไม่มีอะไรเลยในตอนนี้ ก็บอกแปลกโอ้ของน้อยอยู่นะ เพื่อนอยู่ข้างหลังก็ได้ ไม่ว่าอะไรโอ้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 อุ้ย ตรงนี้มืดมาก อะไรเหรอเพื่อน เพื่อนไปไหน อ๋อเฮ้ยเทียน ให้เพื่อนออกไป นี่มัน นี่มันอะไรกันเนี่ย ยากเย็นแสนเข็ญ เดี๋ยวเดี๋ยวหยิบไปให้ โอเค วาง วาง เดี๋ยว โอเค เขาให้วางกรอบรูป เฮ้ย โอเค เพื่อนวางสิ เพื่อน เพื่อน อย่าโยนเกม เพื่อน โอ้ เพื่อน มันไปไหนหืมวางอย่างนี้ก่อน อ้าว อ้าว อยู่นี่เหรอ โอเคขอขอโทษ โอเค ตูเปิดแล้ว เหมือนเหมือนตรงนี้ให้หากุญแจ เพื่อนเพื่อนหากุญแจเร็ว นี่เหรอ โอเค เจอกุญแจแล้ว เจอกุญแจ โอเค ไปไขกุญแจเลยเพื่อน ไขยัง ไขแล้ว ใครมีไฟ โอเค อุ้ย เฮ้ย คืออะไร มันมันเหมือนให้หาอะไร อุ้ยเจอเงิน แจมแจม เฮ้ย อะไรอีก อะไรมา เมื่อกี้ เพื่อนรอดใช่ไหม โอเคทุกคนรอดก็ดีใจแล้ว อุ้ย ขยันเจอ ทุกคนระวังตัวกันด้วย ให้ไปหาอะไร ให้ไปเปิดใช่ไหม เปิดได้ไหม ไปได้ยัง เฮ้ย ไปได้แล้ว เพื่อน อย่าแหลก เพื่อนอย่าไปตรงนั้น อ๋อ เออ ไปเหอะ ไม่มีอะไร เพื่อนอย่ารีบ เพื่อนอย่ารีบได้ไหม ไปต่อ แล้วคนอื่นล่ะ ไอ้ผู้ชายคนนั้น ก็ยังอยู่ ผมไม่รู้ ถ้าสมมุติว่าเรา ไป ไปเจอผี เพื่อน จะยังอยู่ได้ไหม คิดต่างๆนานา โอ้โห อุ้ยอันนี้ไงเจอแล้ว เฮ้ยเพื่อน นู่นนู่นนู่น ตรงนี้แหละ เฮ้ย ลำบากลำบน อุ้ย เว้ย ไม่นะเพื่อนระวัง เพื่อน ไม่เพื่อน เพื่อน ไม่นะ เราขอโทษ นายจะให้อภัยเราใช่ไหม นายมี Robux ไหม เพื่อนจากเราไปแล้ว นี่มันอะไรเนี่ย ตามากมายก่ายกอง ใช้ตา ตาอะไรวะเนี่ย ตาเสือ ตาสิง เฮ้ย อะไรกันเนี่ย เป็นทางว่าง ไม่มีอะไรหรอกมั้ง เฮ้ย The floor is lava เฮ้ย เฮ้ย อะไรอ่ะ มันคือตัวอะไร มันแกเป็นใคร จับฉันมาทำไม แกต้องการอะไร ฉันคือมนุษย์ต่างดาวเออเออเออ เออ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  หมุนทำไมวะเนี่ย เออ สุดท้ายก็ยื้อบ่ได้อีก สุดท้ายก็ยื้อบ่ได้เด้อ คือออกกันหมดนะ ออกกันแบบ เล่นกันบัว คือสิตั้งใจเล่นกันบัว ฮะ โอเคเข้าหมด โอเค รอบนี้ ผม มาดูกันนะครับว่า ผมเนี่ยจะผ่านไปได้หรือเปล่า นะครับ เดี๋ยวรอบนี้เราจะซื้อแบบของจุกจิกจุกจิกไปด้วยนะ มีร้อยสามสิบสี่ ไม่ซื้อดีกว่า เสียตังค์นะ เดี๋ยวตังค์หมด เดี๋ยวดูก่อนนะครับ อย่าบอกนะว่ารอบนี้เล่นได้ เล่นแค่สามคน จากสี่คน เป็นไปบ่ได้ ไม่เป็นไร โนก็อตโนตึง เฮ้ย มันไม่มีกดย่อ อ๋อ โอเค กดย่อ มา เร็วเร็วเร็ว ไป อุ้ย มืดแต่เช้าเลย เฮ้ เก็บตังของจุกจิก ไปเร็วเพื่อน เพื่อนไม่ใช่ไมเคิลแจ็คสันนะ ไม่ชูกาแดดใจเลยที่ฟ้าให้พอ เพื่อนมาไวๆ เอ๊ะ เหมือนเมื่อกี้เห็นอะไร เมื่อกี้เหมือนเห็นอะไร เพื่อนระวัง ไม่นะ ไอ้ดีไอฆ่าเพื่อน แย่มาก แย่ที่สุด แย่จน ไม่มีอะไรกั้น แย่ไปเหอะ เพื่อน กุญแจนี่ไงเพื่อน กุญแจ เราเจอกุญแจแล้วเพื่อน นี่อาจจะเป็นกุญแจห้องต่อไป นี่มันกุญแจสองปีซ้อน ให้เพื่อนไปเปิดเอง เพื่อนไป ไปเปิดกุญแจกัน เปิดประตูสิไม่ใช่เปิดกุญแจ ไปทีละนิดนะเพื่อนระวังตัวกันด้วย นี่ก็ห้องที่สิบห้าแล้ว โอ้โหเพื่อน เตรียมตัว จองห้องหน่อยเอ๊ะเพื่อนไปห้องนี้ เว้นตาฮักปานนี้ให้เคอรี่ปาส่งได้บ่เพื่อนก็ตายแล้ว เล่นไม่ถึงสองวิ ที่เก็บเหรียญไว้เยอะอย่างเงี้ย จะอยู่ทันบ่น้อไปเพื่อนไปต่อไม่รอแล้ว นี่มาห้องนี้เพื่อนจำได้จำได้เคยเล่นอยู่เพื่อนไปห้องที่ยี่สิบละจะขอขออนุญาตแบบหาของก่อน แต่ถามว่าหาเจอไหมไม่หรอกโอเคเฮ้ยเหรียญตอนนี้เหรียญมีเยอะกว่าของที่ฉันมีอีกไฟมันไม่ติดติดดับดับใช่ไหมเพื่อนเราก็ไปต่อได้เอ๊ะคุ้นคุ้นนะเพื่อนนี่มัน เรากลับมาแล้ว เพื่อนใจเย็นเพื่อน มา เรามาวางรูป โอ้ลาลา นูมาลีมีลูกแมวเมียว ลูกแมวเมียว ลูกแมวเมียว นูมาลีมีลูกแมวเมียว นี่นี่เพื่อน มันใกล้ถึงแล้ว เพื่อนเต็มตัวเพน โอ้ย พร้อมกันยังเพื่อน เสือเพ่นหนึ่ง กำนันขอหนีก่อน เพื่อนวิ่ง เพื่อนเพื่อนเพื่อนวิ่งเร็วไอ้เพื่อน เห็นแล้วตอนนี้ ตอนนี้ ไปไม่ถูกอีก โอ้โห It is a เท้าไฟไร่ขุนทอง ร้องฟู เพื่อน เพื่อนไม่กลับมาเหรอ เพื่อนน่ะ เพื่อนตาย โอ้ ไม่นะ ฉันจะรอดไปได้ยังไง วันนี้มีทุกอย่าง แต่ไม่มีเพื่อน เสียใจ ได้กุญแจมาแล้ว อยู่ไหน โอเค สว่างคาตา มีถ่านไหม โดนหลอก หลอกข้าไม่ได้หรอกเกม อืม ฮึม มันไปไม่ได้หรอก หรือมันเป็นไปแล้ว ผีมา โห โอเค เจอประตูที่ถูกต้อง ตอนนี้มีถ่านไหม นี่มันประตูที่สี่สิบเก้า แล้วนี่มันอะไร มีลูกโลกด้วยน่าสนใจ ไปขโมยห้องวิทย์มา แน่เลย โอ้ เกมสมัยนี้ อุ้ย ทำไมฉันตัวสั่นแบบนี้ อุ้ย อย่างต่อไปเราขอเพิ่มเลือดก่อนนะ มันมีที่ให้เพิ่มเลือดด้วยนี่เมื่อกี้ เฮ้ย มีที่เพิ่มเลือดเราเพิ่มไปแล้วใช่ไหม ควรเปิดเข้าไปดีไหมอ่ะ เปิดเข้าไปแล้ว เหมือนใน Stranger Things เลย เขาให้เราย่อ ย่อนะ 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 เจอเราได้ไง เขาให้หาไง อุ๊ย ได้ยินเสียง เสียงมันอยู่ใกล้มาก ตายแล้ว อย่านะ มันคืออะไร เฮ้ย ก็จบกันไปแล้วนะครับ อืม ตาย ตายทุกตา ไม่ต้องคิดอะไรมาก นะ ก็เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้านะครับ เสร็จก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามกันด้วยนะครับ